นี่เกียร์ผมชอบ เห็นหัวเกียร์ไหมครับ รถเก็บสีรถทำสีมาไหมผมบอกชัดเจนทำสีทั้งคันครับเครื่องเล่นเดิม โอ้โห นี่ Open Cab มันกว้างอย่างนี้นี่เองนะครับ ผมว่าสมัยก่อนนะเขาทำ body ออกมาแข็งแรงมากนะครับ คันนี้ผมขอขายอยู่ที่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่อออโต้นะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมรถกระบะราคาประหยัดนะครับ วันนี้ผมได้ Ford Ranger มาอีกหนึ่งคัน ก่อนหน้านี้รีวิวไปนะครับ 4 ประตูเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อทั้งหมดเลย ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับนะจากพี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆที่หารถ 4 wheel ราคาถูกอยู่ วันนี้ผมได้รถกระบะ cab นะฮะ เป็น cab เปิดได้ด้วย และที่สำคัญนะครับเกียร์ออโต้หายากมากนะครับในตลาดแล้วก็สีนี้สวยด้วยนะครับ ต้องบอกว่าโฉมนี้นะครับ แต่ก่อนเนี่ยเอาง่ายๆว่าออโต้เนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับคำว่าจริง ๆ มันผลิตมา แต่ว่าต้อง request ไปนะครับหรือว่า ขอเซลล์ไปมันไม่มีโชว์ในโชว์รูมนะครับมันเลยหายาก ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติซื้อนะครับ ก็ถือว่าคันนี้นะครับได้สภาพที่สมบูรณ์มาก เดี๋ยวผมพาไปดูว่าคันนี้สวยยังไงนะครับอ่ะมาดูกันในเรื่องของการออกแบบหน้าตาแน่นอนฮะฟอร์ดหน้าตึกนะครับหน้าใหญ่หน้ายักษ์นี่ ผมว่าปัจจุบันเองยังดู บึกบึนนะ เขาเรียกว่ามี DNA ของ Ford นะฮะอยู่พอสมควรสำหรับรถ Ford สไตล์อเมริกันแบบนี้นะครับ Ford ก็แน่นอนฮะมันแข็งแรงนะครับนี่ฮะผมว่าสมัยก่อนนะเขาทำ body ออกมาแข็งแรงมากนะครับเอาง่ายว่าชนอีโคคาร์นี่ยุบไปครึ่งคัน <laughs> นะครับตัว body สวยครับคันนี้สีน้ำเงินอย่างที่บอกไปนะครับนะเดี๋ยวผมเปิดประตูให้ดูด้วยนะนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินดูรอบคันอยากให้ดูว่ามันเป็น Open Cab ที่ยุคนั้นคือ Ford เป็นเจ้าแรกของกระบะเมืองไทยนะครับที่สามารถเปิด cab ได้นะครับยุคใหม่ๆก็เขามีลิขสิทธิ์อยู่ประมาณ 3 ปีก็แบรนด์อื่นก็เอาไปใช้นะครับเพราะฉะนั้น Ford ถือว่าเป็นเจ้าตำรับของกระบะเปิด cab เมืองไทยเลยนะฮะแม้ด้านหลังกว้างนะครับเดี๋ยวพาดูภายในดีกว่าเดี๋ยวดูรอบคันก่อนเดี๋ยวดูรอบคันก่อนมาดูลูกกระบะด้านหลังนะครับนี่เห็นไหมสติ๊กเกอร์อะไรสวยงามคือต้องบอกก่อนนะคันนี้ผมเก็บงานเก็บสีมาให้ทั้งคันนะครับต้องบอกงี้เพราะเดี๋ยวว่ารถเก็บสีรถทำสีมาไหมผมบอกชัดเจนทำสีทั้งคันครับนะฮะถ้ารถอายุขนาดนี้ไม่ทำสีนี่ผมว่าไม่น่าจะรอดนะ <laughs> ต้องมาทำเองอีกนะครับแต่คันนี้เก็บให้เรียบร้อยนะครับโลโก้อะไรต่างๆ เปลี่ยนให้นะครับบันไดกันชนท้ายมีให้ครบนะครับไฟท้ายไม่แตกนะล้อเห็นไหมครับล้อเดิมนะครับแต่ไปปัดมาให้ใหม่แล้วนะครับสมัยก่อนเป็นลาย 6 ก้านตัวนี้นะแต่ก่อนหน้านี้จะเป็นอีกลายหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้เป็นโฉมสุดท้ายปี 2005 ลายล้อก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับอ่ะโอ้มันสวยนะเห็นไหมมีการออกแบบ มีริ้วตั้งแต่หัวจรดท้ายแบบนี้นะครับทำให้ Ford ดูมีมิติมากขึ้นนะครับสวยงามนี่อย่างที่บอกไปโอเค พอเปิดประตูฝั่งนั้นแล้วได้เปิดประตูฝั่งนี้ด้วยเลยนะครับให้ดูว่า นี่ Open Cab มันกว้างอย่างนี้นี่เองนะครับ นะฮะเปิด cab ได้ก็ไม่ต่างจาก4ประตูครับแต่เสียภาษีน้อยกว่า <laughs> ที่สำคัญออโต้อ่ะเดี๋ยวไปดูเกียร์กันหน่อยนี่เดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวให้ดู ความเรียบร้อยภายในนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้โรงงานนะครับเรื่องของมาตรวัดตรงนี้ก็เลยจะมีเกียร์อยู่ตรงนี้ด้วยนี่เห็นไหมครับเพราะว่าบางคันเองนะครับอาจจะมีนะคือยกเกียร์มาใส่อะไรต่างๆแต่เรือนไมล์เขาไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะครับแต่ตัวนี้มีจากโรงงานมาให้นี่เกียร์ผมชอบเห็นหัวเกียร์ไหมครับนี่เป็นแบบกดนะครับกดแล้วก็เปลี่ยน เกียร์แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวโฮด้วยโฮเกียร์ให้ด้วยนะครับดีๆนะครับแล้วก็เกียร์ก็จะมีL นะครับ S แล้วก็ D3 นะครับเพราะเป็นเกียร์ออโต้4 speed นะครับตัวนี้เครื่องเล่นเดิมโอ้โห ยังอยู่นะฮะยังอยู่นะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นปี 05 นะครับเลยได้ CD มาแล้วนะครับถ้าก่อนหน้านี้เครื่องเล่นแบบนี้แหละนะครับแต่เป็นเทปคาสเซ็ตนะ คอนโซลสวยครับนี่แผงคอนโซลนี่ผมชอบนะเพราะว่าของเขา โค้งมาคุมตรงเขาเรียกว่าช่องแอร์ตรงกลางนะครับมันเลยทำให้ดูไม่แยกกันนะฮะเห็นไหมและที่สำคัญผ้าหลังคาสวยมากครับเห็นไหมฮะ นี่ที่บังดงบังแดดสวยเลยมีกระจกให้ด้วย ไม่มีรอยเจิมเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้เบาะสวยนะครับ นะถือว่าใช้ได้พวกนี้ เป็นรายละเอียดที่ต้องบอกว่าถ้าเจ้าของเดิมหรือว่าลูกค้าเก่าเนี่ยดูแลไม่ดีตัวรถจะไม่ใช่แบบนี้ไปซ่อมไปทำไปเก็บก็ไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าพอมันเป็นรุ่นท็อปนะฮะมันก็จะมีแอร์แบ็กคู่มาให้นะครับแอร์แบ็กฝั่งเดียวใช่ไหมอ๋อยุคนั้นมีแอร์แบ็กฝั่งเดียวนะเพราะว่าคือแค่มีแอร์แบ็กก็รู้แล้วนะสมัยนั้น <laughs> สำหรับรถกระบะนะโอเค ไปดูเครื่องยนต์กันหน่อย โอ้สีสวยจริงๆอย่างที่บอกไปนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเทอร์โบนะครับแน่นอนว่า บล็อกสุดท้ายของเขาแล้วนะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ก่อนต่อจากตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่อง Common Rail นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเป็นโฉมสุดท้ายของ Ford หน้าตึกรุ่นนี้แล้วนะครับเครื่องยนต์สวยนะครับเห็นไหมห้องเครื่องให้ดู ซับตรงซับในหน่อย นี่แก้มข้างนะครับ นี่เห็นไหม คานหน้านี่เดิมนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยแน่นอนต้องมีแกะมีเก็บแน่นอนแหละอายุขนาดนี้นะครับแต่ไม่มีชนแล้วกันนะครับนี่ให้ดูเพจนะครับ เรียบร้อยนะครับมีมอกจากโรงงานมาให้เรียบร้อยนะครับหม้อกงหม้อกองนี่ถือว่าแน่นสมบูรณ์นะครับครับบางคันมันหลุดนะครับเพราะว่า พวกนี้มันจะกรอบแต่คันนี้ถือว่าสมบูรณ์ใช่ไหมห้องเครื่องสวยนะ โอเคมาพูดถึงเรื่องราคากันหน่อยนี่นะหลายท่านก็อยากจะทราบแล้วแหละเพราะหลายท่านเคยถามผมมานะครับว่า หากระบะที่เป็นเกียร์ออโต้เนี่ยราคาถูกๆให้หน่อยคำว่าถูกของท่านผู้ชมก็จะไม่เหมือนกันต้องบอกอย่างนี้นะครับบางคนบอกถูกหน่อยก็ 200,000 กว่าถูกหน่อย 300,000 กว่าก็มีเพราะว่าด้วยความที่กระบะออโต้มันจะไปราคาอยู่ประมาณนั้น แต่ถ้ากระบะแล้วแสนกว่าบาทมีไหมผมบอกเลยว่าน้อยแน่นอนนะครับคันนี้ผมขอขายอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับ 165,000 บาท Ford Ranger เป็น Open Cab นะปี 2005 ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ เป็นตัวยกสูงด้วย คันนี้ 165,000 บาท ใครสนใจนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อย 0984414994 นะครับ 0984414994 โทรเข้ามาสอบถามเงื่อนไขต่างๆ ในการออกรถได้เลย สดผ่อนได้หมด คันนี้ไม่มีแวต เจอกัน